สวัสดีครับผม kk หลังจากที่ห่างหายไปนานก็วันนี้มาอัพคลิปอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่เฉโปไปอัลตราซาวน์นะครับ พอดีว่าค่าไตขึ้น เดี๋ยวจะมีอัลตราซาวน์แล้วก็ตรวจเลือดนะครับ เพราะว่าล่าสุดที่ไปตรวจมาเนี่ยค่าไตมันขึ้นสูงกว่าปกติไปเดี๋ยวเราใส่ชุดแล้วก็ออกกันเลยอ่ะใส่เองได้ไหม เออไปอย่างเงี้ยแหละไป น้ำหนักล่าสุดอยู่ที่ 4.9 ครั้งที่แล้ว 4.8 แต่หมอบอกว่าหุ่นกำลังดี ระหว่างนี้รอคิวหมอ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วนะ ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งพอดี ตรงเวลานะครับ ก่อน
ขอเชิญคุณหมออรุณรัตน์ที่คลินิกอัลตราซาวด์ค่ะ
น่าจะเป็นคุณหมอนี่แหละในระหว่างรอคุณหมอนะครับ ให้มาดูเท้าเนี่ยวิธีทำให้เท้าแมวกางนะครับ เอานิ้วจุ่มลงไปเลยครับ แล้วก็เกาตรงนี้ มันจะกางออก เห็นไหม เขาเหมือนแบบจักกระเดียมามั้งข้างนี้ด้วย กางออก แต่อย่าไปทำกับนิ้วมือนะ อาจจะโดนตบได้ ไปถึงคิวแล้วหมอเรียกแล้วนู่นน่ะ จะไปไหนนะ นี่ไป ไม่ไป นี่นั่นจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้น ไปไปไปเดี๋ยวไป
เป็นไงลูกหน้าแต่ดูหน้าเลยดิ ข้างบนก็มีเหมือนเฉโปอยู่ตัวหนึ่ง
แต่ว่าเฉโปตัวใหญ่กว่า
อันนี้เดี๋ยวต้องปิดไฟนะครับ แล้วก็คุณหมอก็จะซาวท้องนะครับ เอาเจลทาเนาะ ซาวดูว่าข้างในพี่เฉโปท้องกี่เดือนแล้ว อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันจะเห็นแค่แมวนะครับเนี่ย แมวกับมือหมอ อันนี้ปกติซาวนี่หาอะไรครับ
ดูตับดูไตดูม้าม
อ๋อ นิ่งเลย
เรียบร้อยจังเลย
มองพี่หมอ
มองจอลูกมองดูจอ
เม็ดยำใหญ่
เก่งทอง
นี่ยิกยิก
หิวข้าวใช่ไหมอ๋อ
เสร็จแล้วเช็ดท้อง
ปกติไม่ดุหรอคะ
ไม่ครับ แต่ว่าเขาชอบอยู่คนเดียว
หงุดหงิด อ๋อชอบอยู่คนเดียว
ใครไปกวนก็เขาก็ตบอ่ะ แต่ว่าไม่ได้ตบแรง
ใครไปกวนเขาก็ตบ
เก่งมากเก่งมากครับ
มัน พุงเปียก
เรียบร้อย
ไตมีซีสสองข้าง
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าไตมีซีสสองข้างแบบนี้ผ่าไม่ได้ เพราะว่าปกติแล้วในแมวมันก็จะมีไตเสื่อม ไตมีซีสส่วนใหญ่ก็จะเจอในแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์เปอร์เซียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอในตอนอายุเยอะๆ แต่บางเคสก็เจออายุน้อย 2-3 ปีก็เจอ ก็รักษาแนวโรคไตแทนให้น้ำเกลือ อาหารมาถูกทางและขนมงดให้เขากินน้ำเองได้เยอะๆก็มาตรวจเลือดเป็นระยะระยะเดี๋ยวก็ต้องดูว่าลงได้แบบแม็กซิมัมเท่าไหร่
ครับ
ที่แบบใช้ชีวิตได้ปกติกินได้ไม่อ้วกดูร่าเริงอะไรเงี้ย
อย่างนี้ยังมีลูกได้ไหมครับเนี่ย
ยังไม่ทำหมันเลยเนาะ
ยังครับ
มีแรงขึ้นหรือเปล่า
<laughs> ปึ๊บ
แข็งทื่อเลย
ขอบคุณหมอก่อน กลับบ้านกันนะครับให้พี่เฉโป เป็นตุ๊กตาหน้ารถ navigator ไว้บอกทาง และเดี๋ยวมันก็จะเดินมาฝั่งนี้แล้วเราก็จะมองทางไม่เห็น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเอาพี่เฉโปลง แล้วก็ขับรถ กลับบ้านโอ้ กลับบ้าน
พาให้ปวดอกช้ำกำสวนชวนเศร้าจริง ชาตินี้ฉันมีทุกข์ใจ
ค่าไตนะครับก็จากครั้งที่แล้วที่ตรวจก็คือ 5.7 นะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 3.5 BUN จาก 62 เหลือ 44 นะครับ ยังถือว่าสูงอยู่แต่ว่าก็ลดลงมาค่อนข้างเยอะ ก็ยังคงให้น้ำเกลือพี่เฉโปอยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็ปรึกษาหมออีกทีว่าจะให้มันลดลงเป็นวันเว้นวันไหมหรือวันเว้น2วัน ส่วนข่าวร้ายก็คืออัลตราซาวด์ออกมาแล้วนะครับ เจอซีสต์ นะครับประมาณ 6 ก้อนทั้งท้องซ้ายและท้องขวานะครับ ทีนี้คุณหมอบอกว่าผ่าไม่ได้นะครับ ผ่าตัดไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องทำน้ำเกลือแล้วก็อยู่กับมันไป คุมค่าไตให้ปกติสังเกตอาการนะครับว่าพี่เฉโปร่าเริงไหมหรือว่ากินอาหารปกติไหมถ้ากินอาหารน้อยลงแล้วอ้วกเนี่ยอันนี้อันตรายแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ต้องโดนน้ำเกลืออีกเดี๋ยวยังไงครั้งหน้าไปตรวจเพิ่มอีกก็เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตกันอีกทีนึงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับลาผู้ชมก่อน ลาผู้ชมก่อนลาผู้ชมก่อนเอาลาแล้วลาแล้วลาลาลาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว